ศาลพระภูมิคืออะไร สำคัญแค่ไหนต่อที่อยู่อาศัย วันนี้เรามีคำตอบ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า ศาลพระภูมิคืออะไร วันนี้เราก็มีคำตอบมาให้ ศาลพระภูมิถ้ามองเผินๆไม่ได้เข้าใจอย่างแท้จริงอาจจะมองว่าเป็นสิ่งก่อสร้างธรรมดาทั่วไป แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ คนไทยทั้งในสมัยก่อนและในปัจจุบัน ให้ความสำคัญกับการสร้างศาลพระภูมิ เพราะมีความเชื่อที่สืบทอดต่อๆกันมาอย่างยาวนาน ว่ากันว่า สถานที่ใดก็ตามที่มีศาลพระภูมิ จะช่วยให้สถานที่นั้นๆอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ปลอดภัย ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น ความเชื่อเรื่องการตั้งศาลพระภูมิของคนไทย การตั้งที่บ้านจะทำให้คนในบ้านมีความสุข อยู่บ้านแล้วจิตใจร่มเย็น สบาย ไม่มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง รวมถึงปัญหาเรื่องของสุขภาพ สถานที่หลายๆคน มักจะมีความเข้าใจผิดๆกันว่า การบูชาหรือการตั้งศาลพระภูมิ เปรียบเสมือนเป็นการไหว้ผี เลี้ยงผีไว้ในบ้าน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้น เพราะภายในศาลพระภูมิ จะมีองค์เทพประทับ ช่วยเรื่องสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็น และปัดเป่าขับไล่วิญญาณร้าย ไม่ให้ย่างกรายเข้ามาในบ้านสำหรับองค์เทพในศาลพระภูมิ ก็คือพระภูมิ หรือพระชัยมงคล เป็นโอรสองค์โตสุดของท่านท้าวทศราชชัยมงคล ที่มีโอรสทั้งหมดเก้าองค์ ทุกพระองค์เป็นองค์เทพ ที่คอยดูแลสถานที่ ประกอบไปด้วย พระชัยมงคล พระนครราช พระเทเพน พระชัยศพ พระคนทัน พระธรรมโหรา พระไวยทัศน์ พระธรรมิกราช และพระธาตุธารา องค์เทพแต่ละองค์จะได้รับหน้าที่ในการดูแลสถานที่แตกต่างกันออกไป ตัวอย่างเช่น ร้านค้า บ้านเรือน บึงน้ำ ภูเขา วัด เมือง และอื่นๆ ตามคำสั่งจากเบื้องบนสวรรค์ นั่นก็คือพระนารายณ์ ศาลพระภูมิสำคัญต่อที่อยู่อาศัยแค่ไหน ทำไมต้องมี ต่อมาเรามาดูกันว่าทำไมต้องมีศาลพระภูมิ สำคัญต่อที่อยู่อาศัยแค่ไหน ที่จริงแล้วคำตอบของคำถามนี้ไม่สามารถตอบได้ เพราะการตั้งศาลเป็นความต้องการและความตั้งใจของแต่ละบุคคล แน่นอนว่าความคิดของคนเราร้อยคนร้อยความคิด จะมีความเชื่อที่ต่างกันออกไป บางคนก็บอกว่าไม่ต้องมีหรอก รกบ้าน เปลืองค่าใช้จ่าย บางคนก็บอกว่า คำบอกเล่าเป็นแค่คำโกหก แต่บางคนก็บอกว่าไม่มีไม่ได้ อันนี้ก็แล้วของคนว่า จะตัดสินอย่างไร ไม่มีใครสามารถบังคับ หรือเปลี่ยนความคิดได้ทั้งนั้น แต่ตามความเชื่อศาลพระภูมิ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง ที่ควรให้ความเคารพและบูชา ตั้งไว้เพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ให้ออกไปจากบ้าน ทั้งสิ่งที่มองเห็นก็ดี สิ่งที่มองไม่เห็นก็ดี ปกป้องคุ้มครองเจ้าบ้าน และสมาชิกในบ้าน รวมถึงบริวารทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในเรื่องต่างๆ เช่นเรื่องของสุขภาพ การเรียน การค้าขาย การเงินและการงาน และอื่นๆ เราสามารถขอพรตามต้องการได้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ องค์เทพจะประทานพร แผ่อานิสงส์ให้กับผู้ที่มีศรัทธาอย่างแท้จริง การตั้งศาลพระภูมิต้องทำอย่างไรให้ถูกต้อง ภูมิขั้นแรกนั้น จะต้องมีผู้ชี้นำเพื่อให้ถูกหลักการตั้งตามพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ พระเกจิ สินแส รวมถึงผู้ที่มีความรู้ มีศาสตรวิชา เพื่อป้องกันไม่ให้ตั้งศาล ในบริเวณที่ไม่สมควร หรือบริเวณที่ผิดฮวงจุ้ยของบ้าน เพราะการตั้งศาลจะมีข้อห้าม และข้อแม้ค่อนข้างมาก ถ้าหากว่าตั้งผิดที่ผิดทาง หรือผิดสมควร เมื่อถึงเวลาก็จะต้องรื้อใหม่ ทำใหม่ เพราะฉะนั้นการมีผู้ชี้นำจะดีกว่ามาก ส่วนมากแล้ว เราจะเห็นผู้คนตั้งศาลพระภูมิไว้บริเวณหน้าบ้าน เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่มีข้อแม้คือ บริเวณนั้นต้องสะอาด ไม่อยู่ใกล้ห้องน้ำ ห้องครัว และถังขยะ การจัดวางที่ถูกต้อง จะต้องตั้งทางทิศเหนือหรือทิศใต้ ข้อควรระวังคือ ของตัวบ้าน บดบังทับศาลพระภูมิ ห้ามหันหน้าศาลไปทางประตูเข้าบ้าน รวมถึงสถานที่อื่นๆก็เช่นกัน และลองสังเกตว่า ถ้าเป็นตึกสูง จะตั้งศาลไว้บริเวณชั้นดาดฟ้า เพื่อไม่ให้เงาของตัวอาคารมาบดบัง เพื่อความเป็นสิริมงคล ลักษณะของศาลพระภูมิ ไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะรูปแบบของศาลก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย จากเมื่อก่อนหลักๆศาลไม้ ในรูปแบบของบ้านทรงไทย แต่ตอนนี้ก็มีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น อย่างเช่น วิหาร มณฑป พระปราง หรือปราสาทราชมณเฑียร สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการอยู่อาศัย เพียงแต่จะต้องจัดวางสิ่งของจำเป็นให้ถูกต้อง และครบถ้วน ได้แก่ รูปเทพารักษ์ประจำศาลและบริวาร ประกอบไปด้วยตุ๊กตาตัวเล็กๆ มีชายหญิงหนึ่งคู่ ละครยกสองโรง ช้างหนึ่งคู่ หมาหนึ่งคู่ แจกันใส ดอกไม้หนึ่งคู่ เชิงเทียนหนึ่งคู่ กระถางธูปหนึ่งใบ ผ้าผูกเจวิตหนึ่งผืน ผ้าพันสารหนึ่งผืน และผ้าประดับศาลที่ประตูและหน้าต่าง ต้องมีโต๊ะสำหรับจัดวางของถวาย ให้ตั้งไว้บริเวณหน้าศาล ในกรณีที่มีศาลพระภูมิอยู่แล้ว แต่ต้องการจะเปลี่ยนหรือย้ายต้องทำอย่างไร คำตอบก็คือ ก่อนดำเนินการรื้อถอนหรือย้าย หลังจากการดูที่ที่เหมาะสม ต้องทำพิธีสังเวยพระภูมิล่วงหน้าสามวัน เพื่อการย้ายที่ถูกแบบแผนถูกต้องตามหลัก อย่าตัดสินใจเอง ต้องหาผู้รู้มาช่วยอีกแรง ในการบวงสรวง หรือยกศาลพระภูมิใหม่ หลังจากการย้ายการก่อตั้งศาลพระภูมิ ที่ถูกต้องตามหลัก ครบจบทุกขั้นตอนแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปต้องคอยดูแล ทำความสะอาด พยายามอย่าให้มีรอยแตก หักหรือพังบางจุด องค์ประกอบทั้งหลายจะต้องสะอาดไม่มีฝุ่น ดอกไม้ที่วาง จะต้องไม่เหี่ยวเฉาหรือแห้ง อันไหนพังต้องเปลี่ยนและซ่อมทันที คำถามที่พบบ่อยที่เกี่ยวกับการบูชาศาลพระภูมิ เชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยได้ยินคำว่าไหว้ศาลกันมาบ้าง ในที่นี้บูชาศาลพระภูมิ ถวายเครื่องภัตตาหารเพื่อแสดงความนับถือ ความเคารพ ควรทำอย่างน้อยเดือนละครั้ง มีหลายๆคนที่ทำผิดวิธีมาตลอด และวันนี้ค่ะ เราได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อย เกี่ยวกับการบูชาศาลพระภูมิ ทำให้ถูกต้องควรทำอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับการจัดเตรียมของถวายต้องทำอย่างไร การจัดเตรียมของถวาย จะต้องประกอบไปด้วยอาหารและของบูชา เริ่มจากของบูชาประกอบไปด้วย ดอกไม้ พวงมาลัย ข้าวปากหม้อ หรือต้องใช้ข้าวที่หุงใหม่ๆ ไม่ผ่านการบริโภค และไม่เป็นของเหลือ และสุดท้ายคือแกงหรือแกงจืด ในส่วนของคาวควรใช้เป็นหัวหมู เป็ดไก่ กุ้งปู ปลาที่มีทั้งหัว และหาง ต่อมาคือส่วนของหวาน ของหวานที่สมควรแก่การถวาย ได้แก่ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมเม็ดขนุน ขนมสีขาวสีแดง กล้วย มะพร้าว น้ำหอมอ่อนๆ และผลไม้ต่างๆสำคัญ ห้ามใช้ผลไม้ที่มีชื่ออัปมงคล เช่นมังคุดละมุดพุทรา น้อยหน่ากระกะ กระท้อนทุเรียน และลางสาด นี่คือผลไม้ที่ห้ามเด็ดขาด ในการเตรียมถ้าเป็นวันธรรมดา เป็นการบูชาทั่วไป ไม่ต้องใช้ของเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเป็นวันสำคัญ เช่นปีใหม่ วันเกิดตรุษจีน รวมถึงการแก้บนต่างๆ ควรเตรียมความพร้อมก่อนเสมอ พยายามอย่าใช้เครื่องของถวายที่ซ้ำเดิมเป็นประจำ เปลี่ยนหมุนเวียนตามความเหมาะสม สิ่งสำคัญก่อนถวาย จะต้องสวดบทถวายเสมอ นั่นคือ นะโมเม ชยมังคลัง ภูมิเทวานัง สักการวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปนัง โภชนานัง สาลีนัง สปาริวารัง อุทกัง วรัง อาคัจฉันตุ ปาริพุนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกาเตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ การไหว้ ต้องใช้ธูปกี่ดอก จำนวนของธูปเป็นสิ่งที่หลายๆคนสับสน เพราะการไหว้บูชาแต่ละแบบ จะใช้จำนวนธูปที่ต่างกันออกไป สำหรับการบูชาศาลพระภูมิ ต้องใช้ธูปเก้าดอกเท่านั้น ต้องไม่ขาดและไม่เกินกว่านี้ การขอขมาศาลพระภูมิต้องสวดอย่างไร เมื่อมีการทำผิด แม้ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม จะต้องสวดขอขมาต่อองค์เทพ บทขอขมาสามารถใช้ในกรณีที่ศาลพระภูมิหักแตก หรือชำรุดได้เหมือนกัน คาถาขอขมา ก่อนอื่น ให้ตั้งนะโมสามจบ และตามด้วย อิติ สุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง และนี่คือคาถาขอขมากับศาลพระภูมิ การสวดคาถาต่างๆ สามารถสวดหนึ่งจบได้ แต่ใครที่มีเวลามากเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล ควรสวดตามกำลังวันเกิด ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สวดหกจบ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ สิบห้าจบ ผู้ที่เกิดวันอังคาร สวดแปดจบ ผู้ที่เกิดวันพุธ สวดสิบเจ็ดจบ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี สวดสิบเก้าจบ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ สวดยี่สิบเอ็ดจบ และผู้ที่เกิดวันเสาร์ สวดสิบจบ หวังว่าในบทความนี้จะเป็นประโยชน์ และมอบความรู้ดีๆ เกี่ยวกับศาลพระภูมิให้กับทุกคน อย่าลืมบัตรตาม เพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งต่อตัวเองและคนที่รัก แล้วชีวิตจะมีความสุข โดยองค์เทพปกปักรักษา บันดาลให้เกิดสิริมงคล และลาภผล ตามที่ปรารถนาทุกประการเทอญ